อันนี้เป็นเสื้อ <Okay. S 1> เสื้ออาขานะครับถ <Okay. S 1> ักทำเองกับมือเนาะ <Okay. S 1> เป็นงานปักกับมือนะครับ <Okay. S 1> ใช่สวยๆน,นี่อันนี้เป็นลายปักปักเองนะครับปักมือโอ้สวยมากเสยัไงสกยัไงโอ้สวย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 ,สวยครับ <Okay. S 1> นี่ครับ สวยคอจีน,นออวันนี้เป็นงานแต่งนะครับงานแต่งของน้องนิดนะครับนี่สวยงามมากพี่คนเดียว Mà được mini hát rồi mini hát rồi đấy. <laughs> สวัสดีครับเป็นโต๊ะจีน่บ้านน่กน้บ้านให้เ่นหนึ่งนไปวันนี้เป็นโต๊ะจีนนะครับเดี๋ยวเราโอโหอปีาตคเเปิดตาไครก็ทำาทำเาสวยค่ะสวยก็ไต้ไม่ี่้ ทำหมูเราได้แต่กินนะไม่เคยเห็นเขาทำสักทีอ<า>่ะนี่ครับนี่เป็นยำวุนเส้นที่เรากินประจำที่โต๊ะจีนนะครับนี่คือการทำจีนยุนนานลยเนาะ ส่วนผสมนั้นไม่ต้องพูดถึงครับแน่นเอียดเลยนี่ครับ

저거 h i 로 a 다면 m a achi k a r e m 라 achi 라마 r e m 라 achi karema, achi k a r e m 아 a 라 h 저 k 라 r 라 m a a c h 라도 a r e 가 a 가두 h i k 가 r e m a achi k a r e m 라 a 마다 i k 라 r 阿布出昏了，阿布呢？比昏嘛的？阿布阿达拉，阿布阿玛拉吉了。昆明呢？缅甸呢？比真能拉嗦？阿娘呢？日租日干嘛？土里阿了？伊晓得嘛？老巴见呢？日租的老人呢？天天干着过年，日租的老人也过年阿了？哎呦喂！云南佬可能比昏嘛的，比真嘛阿娘阿。 ก็อยากขอบคุณนะครับที่เสียสละอันมีค่ามาร่วมงานของผมกับของนิดนะครับก็ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันนะครับแค่นี้แหละครับผมครับอาจีอายุเนียงเลจิอาดามเย็นนนเนจกกินนจดจนลักขะเชนนิชาโอจิอมิโอลู Allô Père aujourd'hui que ton nom glan client que le péné l'orlais chaque journal sur Père sur chômé une à demi nom que la santé amanda o amen

<c oughs> อะไรครับเลยครับเชิญเลยเชิญเลย

a sí. sí. thằng <laughs> <laughs> đi các <có> <laughs> bạn <laughs> <laughs>